สวัสดีค่ะ พบกับช่องเทยไทยในฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องปล้องปายจ้า วันนี้แต่งตัวโกโก้หน่อยนึงนะคะ สิไปใสเดี๋ยวคอยติดตามรับชมกันนะคะ พอดีจะไปงานในครบรอบแต่งงานของญาติผู้ใหญ่หน่อยนึงค่ะ เราเป็นสะใภ้หรือเป็นลูกเขยเราต้องแต่งงามๆหน่อยนึงนะคะ วันนี้จ้าคอยตามรับชมกันนะคะว่าไปใส่ค่ะ ตอนนี้อยู่บนรถนะคะ ทุกๆคนให้ดูวิวทิวทัศน์ข้างทางหน่อยหนึ่งค่ะกำลังเดินทางนะ กำลังเดินทางจ้า จากนี่ไปถึงบ้าน ญาติก็ราวๆสามชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวก็พักเบรกกลางทางกันหน่อยหนึ่งจ้า เติมพลังคาปูชิโน่กันหน่อยหนึ่งนะฮะ เอาดูโชเฟอร์หน่อยหนึ่ง ไหนล่ะให้ดูโชเฟอร์หน่อยหนึ่งค่ะ แต่งตัวโกโก้เหมือนกัน คอยไปคอยมาเด้อสามีเอ้ยยายเขาแซงได้เด้อค่ะเด้อ คอยไปคอยมาค่ะ
vijfenveertig jaar de vakman voor binnen- en buitenzonwering, woonstoffering en veranda's. Met onbegrensde mogelijkheden. Kom eens langs en laat u inspireren. Kijk ook op alberszonwering punt n l.
ทางด่วนก็เจ็ดแปดเลนอยู่ละค่ะ ทั้งไปทั้งมาขาไปเฉพาะไปมาเฉพาะมาค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เข้ามาในงานเลี้ยงเข้ามาในร้านอาหารแล้วนะคะ ก็จะให้ดูบรรยากาศรอบๆร้านอาหารรอบๆงานเลี้ยงของ น้องสาวแฟนนิดนึงนะจ๊ะ ให้ดูญาติพี่น้องปู่ย่าตายายนิดนึงค่ะ อีดาเลนอีดาเลนอีดาเลนฮัลโหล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  พี่สะใภ้พี่ชายน้องสะใภ้ทุกคนนะคะ ปู่กับย่าก็ตรงนู้นค่ะ เห็นกันนิดหนึ่งนะคะ เดินดูด้วยกันนิดนึงค่ะ ปล่อยเขาคุยกันนิดนึงนะคะ นี่แหละค่ะ ถ้าเมืองนอกงานเลี้ยงช่วงนี้ช่วงโคโรนาก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่แหละค่ะ เจอกันก็ ทักทายพูดคุยกันก่อนนิดนึงนะฮะ คนวันนี้ก็ราวๆสามสิบคนได้ค่ะ
Ja, dan wordt er gedokt.
Dat hoop ik. Ja, dat moet dan wel, denk ik.
Dat zien ze verplicht.
Ja.
Zien ze voor het verplicht. Dus uh, nou bij, bij uh, Rob van der Schie op het werk is er dus veel nog iemand geweest die dus uh, ook al veertig jaar door in dienst was.
ให้ดูบริเวณรอบๆร้านอาหารนิดหนึ่งนะคะ ช่วงนี้โคโรนารอบๆร้านอาหารมันต้องโล่งๆหน่อยนึงค่ะ บรรยากาศดีเหมือนกัน โล่งเชียว บรรยากาศดีโล่งค่ะ
Oh ja.
รอบนอกนั่งห่างๆกันไม่ต้องกลัวโคโรนานะฮะ ครบรอบแต่งงานน้องสาวแฟนค่ะสามสิบปีด้วยกันนะคะ น้องสาวแฟนค่ะ พ่อปู่แม่ย่าก็มาค่ะทุกคนมาครอบครัวประมาณสามสิบคนได้ค่ะ นี่แหละค่ะอาหารการกินสำหรับงานเลี้ยงวันนี้นะคะ ก็มีบาร์บีคิวนะคะ ก็จะมีบาร์บีคิว นี่เชฟ บาร์บีคิวค่ะสำหรับวันนี้นะจ๊ะ ค่ะ บริเวณรอบๆร้านอาหารนะคะ บรรยากาศดีเชียว มีแกะกินหญ้าด้วยค่ะ
Vliegtuigen staan allemaal stil. Die staan zelfs in Duitsland. Ze hebben ze, ze, hebben ze, ze hebben ze al uitgeleend naar Duitsland.
ตอนนี้ทุกคนรอบาร์บีคิวนะคะ รออาหารนิดนึงค่ะ ค่ะ จ้ะสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาทุกคนไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีทุกๆการติดตามทุกๆกำลังใจขอขอบคุณนะจ๊ะค่อยติดตามคลิปต่อๆไปจ้า ทุกๆคนสวัสดีนะคะ